ในเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเพียงแค่อาชีพเดียวมันไม่พอจริง ๆ ค่ะ ดูอย่างอิงเป็นดาราเป็นนักแสดงนี่ไม่รอดจากพิษโควิดอีเวนต์ก็ออกไม่ได้ งานละครก็ถ่ายไม่ได้ แล้วทีนี้จะทำยังไงรายได้หลักของเรามันหายไป ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นโอกาสที่เข้ามานั่นก็คือในเรื่องของการขายของออนไลน์นั่นเอง อย่างอิงนะคะ อิงเลือกมาขายสินค้าของ Haewon ค่ะ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยเขามีมาตรฐานรับรองแล้วคือมั่นใจได้แน่นอนเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยทางบริษัท Haewon นะคะเขามีการสอนทุกๆอย่างที่แม่ค้าออนไลน์ควรจะต้องรู้ค่ะ เพียงแค่เปิดบิลกับเรานะคะ ในราคาแค่ สอง แบงค์เทาเท่านั้นเนี่ยอิงบอกเลยว่าผลตอบรับเนี่ยคุณจะได้กลับไปเลยเป็นกำไรมากกว่า หนึ่ง แบงค์เทาแน่นอน อันนี้ confirm เพราะดูจากออเดอร์นี้นะคะ ที่อิงขายได้มาในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปีเนี่ยมันทำให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายจริง ๆ ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้จากการขายของออนไลน์กับ Haewon นะคะ คืออะไรบ้าง คอร์สการเรียนขายของออนไลน์มูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาท จะสอนคุณว่าจะสร้างตัวตนยังไง ให้เป็นที่รู้จัก สอนยิง ad สอนสร้างเพจยังไงให้ปัง หารายได้ให้ได้หลักแสน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะขายของออนไลน์แบบปังๆ ยอดเยอะๆ แบบนี้นะคะ มาขายของออนไลน์กับอิงได้เลยนะคะ สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่นี่เลยนะคะ ทักแชทได้เลยค่ะ